ครับตาสุขคีรีนะครับ วันนี้ผมพาท่านมารับประทานอาหารนะครับที่ร้านทุ่งนาทุ่งหญ้าและขุนเขานะครับ ก็อยู่ที่บ้านห้วยขมิ้น ไร่เก่าอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เข้ามาแล้วบรรยากาศก็จะเป็นทุ่งนาขุนเขาแบบชื่อเลยนะครับ ทุ่งนาทุ่งหญ้าแล้วก็ขุนเขา ผมไปก็ประมาณสัก5 โมงเย็นนะครับ ก็ยังไม่มีคนเท่าไหร่นะครับ ก็นั่งสั่งอาหารนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป ร้านที่นี่ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ อาหารจานเดียวนะครับ หมูกระทะก็มีนะครับเอาวันนี้เป็นมื้อเย็นนะครับ ผมก็ แวะมาก็สั่งอาหารจานเดียวนะครับก็มีกะเพราหมึกของหลานแล้วก็ลาบหมูนะครับ แล้วก็กะเพราไข่เยี่ยวม้านะครับ แล้วก็ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ถ้าท่านใดต้องการบรรยากาศ สบายๆนะครับ ลมพัด ไม่รีบไม่ร้อนรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ก็พอช่วงเย็นก็จะมี ผู้คนเข้าไปมากขึ้นนะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศ ภาพมาเปรียบเทียบกับตอนขาเข้านะครับช่วงตอนเย็นก็จะมีผู้คนมากขึ้น นะครับ ถ้ายังไงก็ ลองไปแวะชิมกันนะครับ